แนะนำสารกระตุ้นคอลลาเจนสำหรับใต้ตาแต่ละตัวได้ไหมคะ อันไหนดี คำถามนี้ดีมากเลยอะดีใจที่เพื่อนๆเริ่มเข้าใจแล้วว่าการแก้ไขปัญหาใต้ตาไม่ได้มีแค่การฉีดฟิลเลอร์อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าการฉีดฟิลเลอร์ก็ยังมี role อยู่นะ คือในคนที่มีปัญหาเรื่องใต้ตาลึกจาก volume loss การปรับแก้ไขด้วยฟิลเลอร์อันนี้ก็ยังเหมาะอยู่ค่ะ แต่ว่าปัญหาอื่นๆที่เกิดขึ้นบริเวณใต้ตาก็คือเรื่องของผิวที่มันหย่อนทุกคน ลองสังเกตนะผิวบริเวณใต้ตาเนี่ยจะบางกว่า area อื่น ดังนั้นเวลาพวก fine line อะไรเงี้ยมันก็จะเห็นชัดแล้วก็จะแบบเหี่ยวเหี่ยวอะทุกคนมันก็ทำให้มีปัญหาเรื่องใต้ตาดูแบบดูอ่อนเพลียไม่สดใสได้ ทีเนี้ยการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวบริเวณใต้ตา จะมีทั้งการใช้กลุ่มเครื่อง หรือว่าการใช้กลุ่มฉีด ในคลิปนี้อังขอโฟกัสเฉพาะการใช้กลุ่มฉีดอย่างเดียวก่อนนะคะ สามารถฉีดตัวไหนได้บ้าง ตัวที่เราสามารถเลือกมาฉีดบริเวณใต้ตาเนี่ยจะต้องเป็นตัวยาที่โมเลกุลเล็กและฉีดชั้นตื้นได้ และไม่ทำให้เกิด Tyndall effect หรือว่าการฉีดแล้วใต้ตาเป็นสีฟ้าฟ้าเทาๆ ซึ่งก็จะดูคล้ำมากขึ้น ดูอาการหนักมากขึ้น สารที่สามารถฉีดได้นะคะ ตัวแรกก็คือ PDLLA ตัวนี้เนี่ยชื่อการค้านะมี 2 พยางค์ขึ้นต้นด้วยตัว J อันเนี้ยเขาจะเป็นโมเลกุล particle ค่อนข้างเล็กค่ะ แล้วก็ฉีดชั้นตื้นได้ก็สามารถฉีดบริเวณใต้ตาได้เช่นกัน ตัวที่ 2 ก็คือ PN หรือว่า polynucleotide ชื่อการค้าเนี่ยจะมี 3 พยางค์ขึ้นต้นด้วยตัว R ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นนะคะ คือนอกจากกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้แล้ว เขายังช่วยฟื้นฟูผิวได้ด้วย ก็คือ rejuvenate ผิวได้ด้วย ก็จะดีในแง่ของคนที่มีปัญหาเรื่องของความคล้ำด้วย มีปัญหาเรื่องผิวไม่แน่นไม่กระชับด้วย ก็สามารถช่วยได้ค่ะ แต่ส่วนตัวถ้าเทียบ 2 ตัวนะอังว่าตัวแรกจะกระตุ้นคอลลาเจนได้ดีมากกว่าตัวที่ 2 ค่ะ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยเราจะต้องฉีดต่อเนื่อง ห่างกันประมาณ4 week ประมาณสัก 3 ครั้ง แล้วก็ตัว PN อ่ะก็จะมีรุ่นกล่องสีขาวสำหรับการฉีดปรับบริเวณใต้ตาโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็ 3 ก็คือการฉีด HA filler โดยเลือกรุ่นที่เนื้อเจลค่อนข้างเหลว แล้วก็วางปริมาณน้อยๆ อันนี้ก็ช่วยอุ้มน้ำไว้ใต้ผิวได้ค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่าห้ามฉีดมากเกินไปนะ ไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องเป็นก้อนได้ หรือว่าเกิด Tyndall effect ได้ แล้วจริงๆตัว HA filler เองอ่ะเขาก็สามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ในปริมาณที่มากเมื่อเทียบกับตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 ค่ะ กลไกที่ HA filler เนี่ยมันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้เพราะว่ามันเกิดการ stretching ของเซลล์ที่ชื่อว่าไฟโบรบลาสทำให้ไฟโบรบลาสเนี่ยทำงานได้เก่งขึ้น แล้วก็สร้างคอลลาเจนได้มากขึ้นค่ะ อันนี้ก็เป็น 3 ตัวที่อังเอามาฝากเพื่อนๆนะคะว่าเป็น 3 ตัวที่สามารถฉีดบริเวณใต้ตาแล้วกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ ทีนี้เราเหมาะกับตัวไหน ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจแนะนำปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าจะต้องเลือกทำกับคุณหมอที่มีประสบการณ์เท่านั้นค่ะ